ขอกราบถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระขอเจริญพรพุทธศาสนิกชนที่กำลังรับชมทุกท่านกับผมอาตมาภาพขออนุญาตแนะนำพุทธอุทยานนครสวรรค์ธรรมเจติยธรรมนุบำรุงพุทธศาสตร์น้อมนมัสการพระพุทธศรีสัพพัญญูสู่แหล่งเรียนรู้อุดมธรรมพระพุทธศาสนาโดยคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์พุทธอุทยานนครสวรรค์เกิดจากทานเจตนาทั้งสามการคือบุพเจตนาเจตนาก่อนดำเนินการมุญจนะเจตนาเจตนาในขณะดำเนินการโดยคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับหน่วยงานราชการพ่อค้าประชาชนอปราปรเจตนาเจตนาหลังดำเนินการเป็นผลบุญอานิสงส์แห่งการก่อสร้างพุทธอุทยานนครสวรรค์ด้วยกุศลและจิตที่ท่านทั้งหลายได้มีส่วนร่วมในการก่อสร้างพุทธอุทยานนครสวรรค์ได้ร่วมปัตตานุโมทนามัยในฐานะบารมีดังมีรายละเอียดต่อไปนี้
กราบนมัสการกราบเรียนท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับกราบขอบพระคุณท่านมหาให้ธรรมเมธีที่ได้บอกเล่าเรื่องราวการพัฒนาของพุทธอุทยานนครสวรรค์รวมทั้งคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์ด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์วันนี้กระผมและคณะได้รับความเมตตาจากพระเทพปริยัติเมธีเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์เจ้าอาวาสวัดนครสวรรค์พระอารามหลวงรองอธิการบดีวิทยาเขตนครสวรรค์และประธานโครงการก่อสร้างพุทธอุทยานนครสวรรค์และองค์พระศรีสัพพัญญูท่านที่สองคือพระครูศรีสุธรรมนิวิทย์กรรมการพุทธอุทยานนครสวรรค์และท่านสุดท้ายท่านพลตรีสุวิทย์แม้นเหมือนกรรมการพุทธอุทยานนครสวรรค์ครับวันนี้ท่านเมตตามานั่งอยู่ตรงนี้อย่างที่ผมได้กราบเรียนแล้วให้ท่านได้เล่าเรื่องราวถึงแรงบันดาลใจแนวคิดหรือจะเรียกว่าจินตนาการของท่านที่มีความประสงค์ที่จะเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาบนผืนแผ่นดินไทยผมขอกราบนมัสการกราบเรียนท่านเดชพระคุณได้กรุณาเล่าให้พวกเราฟังถึงสิ่งเหล่านี้ด้วยครับท่านครับ
หลังจากที่ได้รับบริจาคถวายที่ดิน เนื้อที่สามร้อยกว่าไร่เศษแล้วนั้นมีแรงบันดาลใจอะไรบ้างจึงทำให้ต้องมารับผิดชอบกล้าคิดกล้าทำกล้าหาญชันชัยรับงานใหญ่ขนาดนี้ทั้งนี้ก็อยากจะขอเจริญพรให้ทุกท่านได้ทราบว่าโดยฐานะรูปของอาตมานั้นในฐานะที่เกิดในครอบครัวที่ยากจนคุณพ่อเสียเมื่ออายุได้สามขวบเหลือแต่คุณโยมแม่แล้วก็โยมพี่สาว เพียงสามท่านกับตัวอาตมาในสมัยเด็กนั้นอาตมาเรียนหนังสือก็ต้องไปอยู่วัดนะเป็นเด็กวัดเรียนหนังสือ ก็อยู่กันในเขตวัดเป็นเด็กวัดทานข้าววัดอยู่วัดนอนวัดจนกระทั่งจบประถมเจ็ดก็ด้วยความยากจนที่ต้องไปอยู่วัดเรียนหนังสือกับอยู่กับวัดอย่างเงี้ยมันทำให้อาตมาเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจว่าหลังจากที่เราเกิดในครอบครัวที่ยากจนแล้วถึงแม้ว่าเราไม่สามารถที่จะเลือกเส้นทางอื่นๆไปเรียนต่อเหมือนเพื่อนๆหรือคนอื่นๆได้แต่อาตมาก็เลือกทางเดินชีวิตโดยการศึกษาในเพศบรรพชิตก็ได้บวชบรรพชาเป็นสามเณรบวชสมบทเป็นพระพุทธศาสนาจนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้ก็ด้วยอาศัยพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นแรงบันดาลใจให้อาตมานั้นได้ศึกษาเรียนรู้จนมีความรู้ระดับหนึ่งจึงมารับในตำแหน่งในทางการปกครองการบริหารและก็มารับ บริหารจัดการดำเนินการก่อสร้างพุทธอุทยานนครสวรรค์และองค์พระพุทธศรีสัพพัญญูดังที่ท่านเพ็ญโยได้กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้ที่อาตมาก็จะขอเล่าความเป็นมาโดยสังเขปนิดหนึ่งว่าในสมัยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพยานโมลีอดีตเจ้าวาดวัดนครสวรรค์พระรามหลวงอดีตรองเจ้าพระสี่ท่านได้ดำริปรารภริเริ่มว่าจะจัดการศึกษาและปริญญาตรีให้กับพระหนุ่มเณรน้อยพระสงฆ์สามเณรแต่เจตนารมณ์พ่อนั้นยังไม่บรรลุสำเร็จผลเนื่องจากว่าหลวงพ่อนั้นได้ถึงแก่มรณภาพไปก่อนอาตมาในฐานะเป็นเป็นผู้ดูแลวัดวารามนครสวรรค์แทนจากหลวงพ่อเลยก็สานเจตนารมณ์ของหลวงพ่อพระเทพยานโมลีในครั้งนั้นสมัยนั้นซึ่งได้มีมติจากการประชุมคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์เห็นชอบร่วมกับหลวงพ่อพระเทพยานโมลีให้เปิดการศึกษาระดับปริญญาตรีขึ้นมาหลังจากนั้นก็ได้ทำหนังสือถึงมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยส่วนกลางยืนยันที่จะเปิดการศึกษาระดับปริญญาตรีขึ้นมาและได้เปิดได้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเป็นศูนย์การศึกษาวัดนครสวรรค์นะสังกัดในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณวิทยาลัยพระบรมราชูปถัมภ์ในสมัยนั้นหลังจากนั้นก็มีนิสิตมาสมัครเรียนเพิ่มมากขึ้นเมื่อเรามีการจัดการสอนเพิ่มหลักสูตรมากขึ้นนิสิตนักศึกษาก็มาเรียนเพิ่มมากขึ้นบริเวณวัดนครสวรรค์ก็มีเพียงพอเมื่อมีเพียงพอต่อการจัดการศึกษาให้อำนวยความสุขให้กับนิสิตนักศึกษาทั้งหลายเลยก็ปรึกษาโยมแม่วณีสุสมบูรณ์ซึ่งเป็นโยมแม่บุญธรรมของอาตมาในฐานะเป็นอุบาสิกาใหญ่ของวัดนครสวรรค์ด้วยว่าอยากจะได้ที่ประมาณสักสามร้อยไร่เศษเพื่อที่จะมาสร้างพุทธอุทยานนครสวรรค์ขึ้นมาต่อจากนั้นโยมแม่วันนี้สุสมบูรณ์พร้อมนิเตียประเสริฐสุสมบูรณ์เนี่ยสองสามีภรรยาก็ประสานไปที่ตระกูลพระประสิทธิ์คือคุณนงรักพระประสิทธิ์พร้อมด้วยบุตรธิดาก็ถวายที่ดินดังกล่าวนะหลังจากถวายที่ดินดังกล่าวแล้ว ทางคณะสงฆ์จังหวัดก็ดีมหาวิทยาลัยก็ดีมอบหมายให้กับที่ดินจังหวัดนั้นหลังวัดสำรวจตรวจสอบออกโฉนดที่ดินได้ก็ไม่เต็มแปลงทั้งสามร้อยกว่าไร่ได้ประมาณร้อยกว่าไร่เศษแล้วก็หลังจากนั้นคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์ก็พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการพวกประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยได้ร่วมคิดร่วมทำร่วมดำเนินการที่จะก่อสร้างพุทธอุทยานนครสวรรค์นะซึ่งประกอบไปด้วยหนึ่งวัดพระสิทธารามซึ่งเป็นเจตนาเดิมของคุณวิสารพระประสิทธิ์ผู้มีเจตนาเดิมจะสร้างวัดอยู่แล้วแต่ก็ได้ถึงแก่ชีวิตก่อนจึงไม่สำเร็จผลในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่ตระกูลพระสิทธิ์ก็ได้ดำเนินการสร้างจนแล้วเสร็จในสมัยที่คณะกรรมการพระยานครสวรรค์เนี่ยได้ดำเนินก่อสร้างวัดหลังจากนั้นก็ได้สร้างพุทธมณฑลประจำจังหวัดนครสวรรค์สร้างสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์สร้างองค์พุทธศรีสัพพัญญูพระประธานพุทธอุทยานนครสวรรค์ดังที่ท่านทั้งหลายได้ชมอยู่ในขณะนี้หรือที่ผ่านมาก็ตามทีและที่สำคัญก็คือได้สร้างมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครสวรรค์ขึ้นมาทั้งนี้เป็นแรงบันดาลใจอย่างแรงกล้าว่าอาตมามุ่งมั่นตั้งใจว่าจะสร้างชีวิตพระเณรพระหนุ่มเณรน้อยลูกไทยหลานไทยให้มีอนาคตที่ดีเป็นพลเมืองที่ดีของชาติได้เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของแผ่นดินได้นั้นต้องด้วยการศึกษาเพราะฉะนั้นจึงเกิดแรงบันดาลใจแรงจูงใจให้ดำเนินการตรงนี้ได้สำเร็จมาระดับหนึ่งดังที่ท่านทั้งหลายได้เห็นอยู่ในขณะนี้จ้ะ ในสถานที่ของเราสามร้อยกว่าไร่นี้ยังมีแก้มลิงเก็บกักน้ำไว้ประมาณหนึ่งล้านจุดหกแสนลูกบาศก์เมตร
อืมครับ
รองรับว่าไม่ใช่ว่าเราเก็บไว้ขายนะท่านประโยชน์นะ
ครับผมครับ
เราเก็บไว้ให้บริการกับพี่น้องประชาชนชุมชนหมู่บ้านใกล้เคียงนะใครมาใช้ใช้ได้เลย
ครับ
บางครั้งก็จะมีรถดับเพลิงเขาเอามาใช้เราก็ไม่หวง เราใช้ประโยชน์ร่วมกันเรายังมีบำเพ็ญอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ติดผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด
ครับผม
สิบเก้า นะที่ต้องต้องไปรักษาเรียกว่าเตียงสนามเนี่ยของเราก็ให้ใช้อาคารสถานที่องค์พระใหญ่ได้แหละชั้นล่างบรรจุเตียงได้ประมาณสามร้อยหกสิบเตียงใช้มาเป็นเวลานานเราเราแล้วเราก็ไม่ได้เก็บค่าโน่นนี่ความบริการค่านั่นนะค่าน้ำค่าไฟไม่ได้เก็บเราช่วยกัน
งบประมาณในการมาก่อสร้างพุทธอุทยานนครสวรรค์พื้นที่ตั้งสามร้อยกว่าไร่เนี่ยส่วนหนึ่งมาจากงบแผ่นดิน อีกส่วนหนึ่งมาจากงบบริจาคทั้งสองส่วนเนี่ยเราก็จะจัดการให้เป็นระบบป้องกันข้อครหาอย่างนี้ทางคณะกรรมการโครงสร้างก่อสร้างโครงการก่อสร้างพุทธอุทยานนั้นจึงได้จัดสร้างบริษัทที่ได้มีการใบรับรองเป็นผู้มีใบอนุญาตในการรับรอง ผลในการตรวจสอบบัญชี ได้มาตรวจสอบตั้งแต่เริ่มก่อสร้างมาเลยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบแปด สี่สิบเก้า มาจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันนี้เราก็ทำก็เรียกว่าทำเป็นปัจจุบันแล้ว ก็สามารถที่จะให้เกิดความสบายใจได้ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านนั้นได้บริจาคมานั้น เราสร้างพุทธอุทยานจริงๆ เพื่อที่จะเป็นก็เรียกว่าทรัพย์สินของแผ่นดิน อนาคตต่อไปของตรงนี้เป็นของชาวนครสวรรค์อย่างแน่นอนและของประเทศไทยทั้งหมดเจริญพรจ้ะ
ก็พบว่าการดำเนินการที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มต้นจนปัจจุบันนี้ เรามีปัญหาหลายประการ ปัญหาเรื่องแรกคือจะต้องใช้ที่ดินนี้ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดตามโครงการที่ได้ตั้งไว้ ที่ดินเหล่านี้ให้ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อในการใช้ประโยชน์ต่อไปในอนาคต ประการหนึ่งก็คือเรื่องของการก่อสร้างพระพุทธศรีสัพพัญญูซึ่งองค์เป็นพระองค์ใหญ่ เป็นประธานแห่งพุทธอุทยานแห่งนี้ ให้มีความมั่นคงแข็งแรงสวยงามและสง่างามตามแบบที่พระเดชพระคุณได้ตั้งกิจในการเตรียมการไว้ จึงทำให้สิ่งต่างๆนั้นได้รับการช่วยเหลือดูแลสนับสนุนและเกื้อกูลจากส่วนงานตลอดจนภาคเอกชน ภาครัฐเข้ามาช่วยกันในการแก้ปัญหาต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงจนกระทั่งเป็นความสง่างาม
ความเป็นมาของเรื่องพระนามพระสทก็ดี แล้วก็ทรงมีพระเมตตาตั้งชื่อนะตั้งชื่อพระพุทธศรีสัพพัญญูก็ดี ที่พระองค์ทรงพระราชานุญาตตั้งทรงตั้งชื่อให้นะก็ถือว่ามันมีความเป็นมาก็คือเนื่องจากว่าก่อนจะจะเปิดตัวหรือเปิดทำการก่อสร้างนั้น ก็ได้รับพระเมตตาจากองค์สมเด็จพระเทพเนี่ยได้ได้เสด็จพระราชดำเนินมาที่พุทธอุทยานนครสวรรค์ทั้งๆที่ไม่มีอาคารก่อสร้างอะไรเลย ก็พระองค์นั้นก็ทรงพระเมตตาเสด็จมาเป็นองค์ประธานในวางการวางศิลาฤกษ์สร้างหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ เพราะฉะนั้นโครงการเราทั้งหมดนี้คณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยผู้นำส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนพี่น้องชาวนครสวรรค์ทุกท่านก็มุ่งมั่นตั้งใจด้วยความจงรักภักดี โดยเฉพาะหนึ่งทำเพื่อตอบแทนคุณพระพุทธศาสนา ตอบแทนคุณแผ่นดิน ตอบแทนคุณสังคม และสองเพื่อเฉลิมพระเกียรติถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าในสมัยนั้น ก็จึงมีการต่อเนื่องเกี่ยวเชื่อมโยงกับสถาบันพระมหากษัตริย์มาโดยตลอด ณ เวลานี้ทางพุทธอุทยานนครสวรรค์โดยคณะกรรมการพุทธอุทยานนครสวรรค์นั้นก็มีความจงรักภักดีที่จะมุ่งมั่นสร้างให้สำเร็จให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนชาวนครสวรรค์และทั่วราชอาณาจักรจ้ะ
จากความร่วมมือร่วมใจความตั้งมั่นแรงบันดาลใจใฝ่ศรัทธาสืบทอดเจตนาอันแน่วแน่ของผู้มีจิตศรัทธาในการร่วมคิดร่วมสร้างบริหารโครงการสร้างพุทธอุทยานนครสวรรค์ซึ่งเป็นอุทยานพุทธนวัตกรรมได้น้อมนำพระราชปณิธานในหลวงรัชกาลที่ห้ากับนโยบายการศึกษาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ วิชาความรู้วิชาเลี้ยงชีพวิชาธรรมปฏิบัติเพื่อสืบสานพัฒนาสู่นวัตกรรมเชิงพุทธะอย่างยั่งยืนยั่งยืน